เพิ่มรางวัลพิเศษ หนึ่ง ล้านบาทถึง ยี่สิบสี่ รางวัลเลยค่ะคุณเอกวิน
ครับ
อื้อหือลุ้นในรอบส่งท้ายปีกันเลย
ก็ลุ้นกันได้ อืม
ค่ะ ก็เป็น
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชค
อ่า
แต่ว่าไม่ชอบเสี่ยงโชคแบบว่าเสี่ยงแล้วโชคแล้วทิ้งไปในงวดหนึ่งหนึ่งก็คือซื้อสลากออมสินสลาก
อ่า เก็บไว้
เออ มันก็จะ
ถูกน้อยแต่ถูก แต่ก็ได้หลายๆงวด
มันลุ้นได้ทุกงวดไง
อ่า
ถ้าเป็นแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ก็จะงวดเดียวทิ้งเลย
แต่ก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะคะ
<laughs> นะ
เออ
เขาก็มีเพิ่มรางวัลสำหรับผู้ที่ซื้อสลากออมสินในช่วงนี้ด้วยนะครับเขาจะมีการออกรางวัลสองครั้งก็คือวันที่
เออค่ะ
สามสิบ ธันวาคมนี้
อืม
สิบสอง รางวัล แล้วก็วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์อีก สิบสอง รางวัลนะครับ ก็คือสลากออมสินพิเศษ สอง ปีเนี่ยก็คือหน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ฝากได้ตั้งแต่
อืม
หนึ่ง หน่วยขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่อายุ เจ็ด ปีขึ้นไป นี่ก็สามารถซื้อได้
อ่า ก็คือเป็นบุคคลธรรมดา
ครับ
แล้วก็ เอ่อ สองปี หน่วยละร้อยก็เป็นบุค เอ่อ นิติบุคคลทุกประเภทเลยนะคะ ขั้นต่ำ สิบ หน่วยนะคะ รับฝากสำหรับบุคคลธรรมดาอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปทั้งสองแบบไม่จำกัดวงเงินนะคะ รับฝากสูงสุดเลย
ก็คือว่าสลากออมสินเนี่ยดีอยู่อย่างคือมีดอกเบี้ยด้วย
อืม ใช่
เออ นะข้อดี
แต่แบบ
ข้อดีก็มี
อันนี้ข้อดี แต่ว่าแบบคนที่ต้องการลงทุนแล้วต้องได้รับผลตอบแทนกลับก็คืออันนั้นจะเป็น
แต่แต่บางคนเขาอยากจะถูกเยอะๆ ถูกทีนึงได้เงินรวยไปเลยแบบ แบบในข่าวอะ
อ่า ร้อยกว่าล้าน
ร้อยกว่าล้านน่ะ
อยากได้สักใบหนึ่งแบ่งไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้คุณพี่ไปทำบุญด้วยอะไร
<laughs>
<laughs> อันนั้นเขาซื้อในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคุณปิยพัน่ธ์
ใช มันเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าการซื้อสลากออมสินเอ้ยสลากเอ้ยสลากดิจิทัลเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีหลายระบบมากขึ้น
สิบ ดิจิทัล
เพราะว่ามีเอกชนเข้ามาร่วมเยอะในการที่จะขายออนไลน์สะดวกกับหลายๆคน
อ่า บางคนบอก เอ๊ะ ไปซื้อมาได้ยังไงเนี่ย สลากดิจิทัลไหนบอกไม่รวมชุดไง ก็เขาไม่ได้รวมชุดไง
ใช่ค่ะ แต่ว่าเขาเขาจะเอาเลขหกตัวเนี้ยเขา search เลขหกตัวเนี้ยขึ้นกี่ใบเขาซื้อหมดเลย
อ่าเขา เขาซื้อเลข เขา search เลขหกตัว
อืม
นั่นเองนะฮะ ก็เป็น trick ของเขาแหละ เขาก็ได้มาแล้วก็ก็เผอิญมาถูกซะด้วยสิ
ใช่ ใช่ถูกหมดทุกใบเลยค่ะ
<laughs> นะ
บุญทำบุญมาดีมากๆก็
แม่ทำไมไม่ใช่เรา เราก็อุดอุดหนุนนะ สลากดิจิ
ซื้อเหมือนกันค่ะขอถูกสักใบสองใบก็พอแล้ว
สลาก สลากดิจิทัลบนแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ย งวดละใบสองใบก็ไม่เคยเข้ารางวัลกับเขาเลย
<chuckles>